ฮัลโหล ฮัลโหล มะหมูพาทัวร์ที่ศูนย์อาหารชื่อดังของ Singapore นะคะ อยู่ในย่านธุรกิจของ Singapore เลยค่ะ Lau Pa Sat ค่ะ ที่นี่ยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น Satay Street ค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ นี่คือถนนสเต็กค่ะ อ้าว ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะคะ ถนนสเต็กอยู่ตรงไหนกำลังไปค่ะ มีอาหารหลากหลายให้เลือกนะคะ นอกจากสเต็กอะค่ะ อ่า มาถึงแล้วจ้า นี่คือ Satay Street ค่ะ มีหลายเจ้ามากเลยนะคะ ให้เลือกสรร ฟังไม่ผิดค่ะ อาจจะงงๆนิดนึง ที่ไทยก็มีนะคะ แต่ที่นี่มีจุดเด่นค่ะ เพราะเขาจะมีกุ้งสเต็กค่ะ เนื้อแพะสเต็ก แล้วก็เนื้องัวสเต็กค่ะ เป็นแหล่ง hang out ด้วยนะคะ เอ่อ วิธีการก็เราเดินดูตามเจ้าต่างๆก่อนค่ะ ชอบเจ้าไหนก็ไปที่เจ้านั้นเลยจ้า ทำการรับบัตรคิวนะคะ แล้วก็จ่ายเงินก่อนค่ะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เรานะคะ
You first.
มาชมกันเลยจ้า
I swear do the worst.
ชอบคลิปนี้กดหัวใจกดติดตามให้กับมะหมูด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า